ที่สวนสมุนไพรเทวเวชรมณี กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและเครือข่ายแพทย์แผนไทย ร่วมพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าพร้อมวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสดุดีเนื่องในวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุขตระหนักถึงความสำคัญของการแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทย ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมาถึงอนุชนรุ่นหลังและจะน้อมนำแนวพระราชดำริในการสืบสาน รักษาอนุรักษ์คุ้มครองและต่อยอดการใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยให้ยั่งยืนเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงด้านสุขภาพและความยั่งยืนทางเศรษฐกิจของประเทศชาติ